ถ้าถามว่าชอบเพลงไหนในอัลบั้มเก่าๆของเรานะจริงๆคงชอบทุกเพลงนะครับเพราะว่าทุกเพลงมันจะมีความความหมายในช่วงช่วงนั้นช่วงเวลานั้น
โอ้เยอะครับชอบหลายเพลงนะครับ
ถึงไม่เกลียดแต่เธอก็ไม่เคยรัก ได้แค่รู้จักและเธอก็มองข้ามไป
ผมชอบเพลงรักครั้งแรกครับ
เพื่อเธอ
เพราะอะไรไหม
ไม่รู้
หัวใจก็แตกสลาย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
รักครั้งแรกหัวใจก็แตกสลาย เร็วเกินไปไหม กับความผิดหวัง
งั้นผมผมผมชอบ Thailand Standard แล้วกันครับ
เพราะ
ผมบอกความเป็นไทยครับ
เพราะเพลงนั้นมีระนาดต้องแน่งต้องแน่งต้องแน่ง
ใช่เลย แล้วตอนนั้นก็หายไปเลย
อันนี้จริงๆครับไม่โจ๊กนะครับ
ทั้งที่ไม่เคยยอมใคร ทั้งที่ไม่เคยใจอ่อน แต่วันนี้กลับต้องนอนช้ำใจ
เพลงที่แต่งจากชีวิตจริงมีแค่เพลงเดียวครับชื่อเพลงว่าอย่ามัวแต่ฝันครับเป็นเพลงในอัลบั้มของเราอัลบั้มเต็มครับ
ณปัจจุบันเนี่ยครับ
ต้องไปลองฟังครับยังไม่มีครับตอนนี้ ในเพลงจะพูดถึงเหมือนกับว่าคือจะพูดเหมือนกับว่าคือคนเรามีความฝันก็ก็ ต้องไปข้างหน้าครับไม่ใช่มัวแต่ฝันเพ้อเจ้อนะครับในเพลงจะบอกว่า
เราไม่ได้ทำอะไร
ก็ทำทำตามความความฝันนะครับในเพลงก็จะพูดถึงเรื่องแบบก็เข้าใจอยู่แล้วชีวิตต้องเดินต่อคนที่ใจไม่ท้อไม่เคยง้อโชคชะตาอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนพูดเป็นความมุ่งมั่นนะครับในเพลงนะครับ
ยุติธรรมกับคนที่ยังไม่เคยรักใคร ให้เธอรู้ไว้ฉันยังรักเธอ